สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการห้าเช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็น้องดาวครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับเป็นไงกันบ้างช่วงตีห้าที่ผ่านมาเติมน้ำมันกันทันหรือเปล่า
โอ้โฮไม่ทันเลยค่ะน้ำมันแพงแพงนะคะ
น้ำมัน โอ้โห ใช่คือเมื่อวานนี้พอรู้ข่าวปุ๊บรีบขับออกไปเติมคืนนั้นเลยทันทีเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้ามาเราเติมไม่ทันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อืมเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นอีกเรื่อย ๆ ค่ะ ต้องทำใจนะ
โอ้ เออเพราะว่าถังนึงตอนนี้มันแพงมากเกือบ สองพัน แล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
ใช่
นะฮะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับข่าวแรกวันนี้เรามาพบเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่ากับหนุ่มคนหนึ่งครับที่เขามีการเก็บโทรศัพท์มือถือได้
ค่ะ
ปกติแล้วถ้าเราเก็บมือถือได้เนี่ยเราควรจะทำไงดี
ก็ต้องไปคืนเจ้าของถูกไหมคะ?
แน่นอนเลยนะต้องไปคืนเจ้าของแต่วิธีการคืนของเขาคนนี้เขาทุ่มทุนมากๆจะทุ่มทุนขนาดไหนเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ
คือว่าเก็บโทรศัพท์ได้ที่ถนนสุขุมวิทแล้วระหว่างที่จอดรอเก็บ เก็บเสร็จแล้วขับรถตามเจ้าของไม่ทัน เจ้าของได้คืนแน่นอน คุณโทรเข้ามาเลยครับ คุณโทรมาเครื่องคุณนี่แหละ ผมจะเอาไปส่งคุณเอง ยังไงคุณก็ต้องได้โทรศัพท์ของคุณคืน ไกลแค่ไหนผมก็ไปส่ง ไม่ต้องห่วง เจ้าของโทรศัพท์โทรมาแล้วครับ เขาบอกว่าเขาอยู่ราชดำริเขาต้องใช้โทรศัพท์ แต่ผมมาอยู่พระรามสองแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปให้เขาตอนนี้เลย ตอนนี้ผมถึงราชดำริแล้ว ผมโทรหาเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเจ้าของกำลังออกมาเอาครับ ของคุณคุณต้องได้คืนครับ แล้วแล้วเจ้าของก็เอามาแล้วครับ มารับ ครับพี่โทรศัพท์พี่ ครับ โอเคนะครับ
นี่
ไม่เป็นไร
โอ้โฮ
ฮะคุณผู้ชมครับคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้คือคลิปนี้ถูกแชร์กันใน
ค่ะ
TikTok นะมีคนดูกันเยอะแยะมากมายมีคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็มีการเข้ามาคอมเมนต์แชร์บอกว่าชื่นชมเยอะมากนะครับสำหรับหนุ่มคนนี้คือหนุ่มคนนี้ครับเขาสามารถเก็บโทรศัพท์มือถือได้ที่ถนนสุขุมวิท
ค่ะ อา
ตัวหนุ่มคนนี้เองเนี่ยคือเขาพยายามรอแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะรอได้เพราะว่าเขาก็ยังไม่ติดต่อมาทั้งทีเขาก็เลยกลับบ้านครับบ้านเขาอยู่พระรามสอง
ค่ะ โอ้โฮ ไกลมากเลยนะคะจากสุขุมวิทมาพระราม
ไกลมาก ใช่
สอง แล้วมาคืนเจ้าของที่ไหนคะ?
ที่ราชดำริครับก็ไม่ไกลจากสุขุมวิทเท่าไหร่คือระยะทางในการที่เขาขับจากบ้านของเขาพระรามสองเนี่ยมาที่สุขุมวิทประมาณยี่สิบกิโลเมตร
อืมค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปครับเขามีการติดต่อพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วหญิงรายนี้เองเขาบอกว่าเขาต้องรีบใช้โทรศัพท์นะฮะเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว
อา
ตัวเขาเองเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์นำโทรศัพท์มือถือคืนให้ถึงที่เลยแต่จังหวะที่คืนไปเนี่ยคุณผู้ชมครับคือเหมือนหญิงรายนี้ครับก็ซึ้งน้ำใจแหละก็จะมีการแบบว่าให้ให้เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่หนุ่มคนนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่รับเลยครับเพราะเขาเองก็รู้สึกผิดเหมือนกันถ้าเขาต้องรับไปแบบนี้เขาเลยบอกว่าอยากจะทำให้มากกว่าเพราะว่าโทรศัพท์ของคุณคุณควรจะได้คืนนั่นเองนะฮะหลายคนเลยก็เข้ามา
อืม ค่ะ ใช่ สินน้ำใจเล็ก ๆน้อยๆโอ้โฮ ค่ะ อืมถือว่าเป็น เรื่องราวน่ารักนะจริง
ชื่นชมนะ อืม
ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกนะคะคุณผู้ชม การที่เราเก็บของได้แล้วเราคืนเจ้าของถูกต้องไหมคะ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ครับ
คือเขากำหนดให้คนที่เก็บของได้แล้วคืนเจ้าของมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลด้วยจริง
อ่ามีสิทธิ์
ๆ แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะ ถ้าใครที่เก็บของได้แล้วเอาไปคืนเนี่ย เราสามารถเรียกรับรางวัลได้ด้วยจากเจ้าของนะคะ
ใช่
มันก็เป็นสิทธิ์ที่เราควรจะได้รับ
คือ
เพราะว่าเราเอาของมาคืนเจ้าของก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับคุณ
ครับ
แต่ว่าแล้วแต่ความยินยอมของเจ้าตัวแต่ละคนนะถ้าสะดวกที่จะไม่รับก็ถือว่าเป็นการทำบุญเล็กๆน้อยๆเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับก็ถือเป็นการสร้างสังคมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแต่อย่าใช้วิธีนี้ในการไปขู่กรรโชกเงินคนอื่นเขาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นผิดกฎหมายแน่นอน
อันนี้ อันนั้นก็ผิดกันผิดกฎหมายเต็มๆเลยนะครับ
อ่ะ คุณผู้ชมคะ พาไปดูข่าวควันหลงการเปิดภาคเรียนกันหน่อยค่ะ วันเปิดภาคเรียนวันแรกจะต้องมีการรับมอบตัวนักเรียนถูกต้องไหมคะ
ใช
จะมีครูท่านหนึ่งค่ะ
่
คุณผู้ชม เขาก็ถ้ารับมอบตัวนักเรียนแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็คงจะปกติธรรมดาเกินไป
คือเดี๋ยวโลกไม่จำเดี๋ยวโลกไม่จำ
ใช่ เดี๋ยวโลกไม่จำ ทำให้เกิดภาพประทับใจเป็นภาพแรกภาพจำของนักเรียน มีคุณครูท่านหนึ่งค่ะ มารับนักเรียนในวันรับมอบตัว จะทะลึ่งขนาดไหน จะตะลึงขนาดไหนนะคะไปดูกันค่ะ
เออ
วันนี้รับมอบตัวนักเรียนใหม่ เขาจะรู้ไหมนะว่าเราเป็นครูนาฏศิลป์นะครูพี
เขาก็ดูไม่ค่อยออกหรอก ก็แต่งตัวปกติ
ปกติใช่ไหม
ปกติ
อ่ะค่อยสบายใจหน่อยอ่ะเกาะลูก
โอ้นี่นะคะ
เออ
ก็เป็นภาพให้ทายให้พี่ยศทายก่อนว่าเป็นครูสอนวิชาอะไร
ครับ โอ้โหตอนแรกคิดนะในใจนะไม่วันไม่เป็นแบบว่าเรื่องของครูภาษาไทยก็ต้องสอนเกี่ยวกับเรื่องของรำนาฏศิลป์หรือเปล่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ครูเนี่ยนะคะ
เออ
ที่มารับมอบตัวนักเรียนเนี่ยเป็นครูนาฏศิลป์ค่ะโดยคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้งาน
ครับ
TikTok ที่ชื่อว่าครูเทเท่เขามีการอัปโหลดคลิปวิดีโอวันรับมอบตัวนักเรียนเข้าสู่โรงเรียนใหม่นะคะโดยงานนี้เนี่ยครูมาเต็มเลยค่ะ
อืม ครับผม
ทั้งหน้าผมรวมถึงคอสตูมในแบบปังที่สุดในหอประชุมเลยทีเดียว โดยครูเทเท่เนี่ยก็มีการอัดคลิปนะคะ พร้อมกับบรรยายว่ารับมอบตัวนักเรียนใหม่เข้าสู่สรรพวิทยาคมค่ะ โดยในคลิปเนี่ยครูก็มีการแซวนะบอกว่าถ้ามารับมอบตัวเนี่ยเด็กๆเขาก็จะได้รู้ว่าเราเป็นครูนาฏศิลป์ถ้าเราแต่งตัวปกติธรรมดาธรรมดาเนี่ยเด็กก็คงจะดูไม่ออกหรอก
เออ ครับผม
ก่อนที่จะยื่นเอกสารให้นักเรียนนะคะ นั่งกรอกข้อมูล เด็กที่มาเนี่ยก็คือต่างงงนะว่าเอ๊ะเป็นครูอะไรเป็นใครก็ถือว่าเป็นภาพจำนะคะ
<chuckles>
ต่อไปเนี่ยถ้าไปสอนวิชานาฏศิลป์เนี่ยก็คงคิดว่าจำได้ว่าครูคนนี้เนี่ยภาพจำวันแรกของเราเป็นยังไง
โอ้ คือต่อให้คุณครูท่านสองท่านนี้นะครับไม่แต่งชุดแบบนี้เชื่อว่าหลังจากนี้เด็กนักเรียนทุกคนก็รู้แน่เลยว่าสอนนาฏศิลป์
ค่ะ ใช
เพราะดูจากดูจากการแต่งตัวครั้งนี้เองก็ถือว่าปกติปกติมากเลยนะฮะ
่ ปกติปกติมากๆเลยนะคะ
คือจนชาวเน็ตเนี่ยคุณผู้ชมเขาเข้ามาแซวกันเยอะมากเลยนะบอกว่า
ธรรมดามาก
เด็กที่นั่งอยู่ถ้าเราเห็นเด็กเนี่ยคือเขานั่งนิ่งเลยนะเขานั่งอึ้งไปเลยนะ
ค่ะ สังเกตสังเกตคุณผู้ชมสังเกตหน้าเด็กนักเรียนนะคะ
เออ
น้องน้องกลัวหรือเปล่าหรือไม่กล้าพูดไม่กล้าจาเลยหรือว่าตื่นเต้นเปิดเทอมวันแรก
ใช่ หรือ หรือบางคนอาจจะมีการพิมพ์เข้าไปแบบนี้บอกว่าหรือว่าเด็กนักเรียนคนที่เขานั่งนิ่งแบบนี้เขาเขากำลังรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่มาเรียนที่นี่อะไรแบบนี้ก็เป็นการแซวขำๆไปนะถือว่าเป็นภาพจำครับที่ทำให้นักเรียนนั้นรู้สึกผ่อนคลายในการที่เข้ามาสู่รั้วโรงเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นภาพของสัตว์โลกน่ารักกันบ้างจากลูกสุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ไปกินผึ้งเนี่ยอย่างอร่อยอร่อยเลยแต่หลังจากที่กินแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ฮะโอ้โหโอ้โห้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ โอ หนูน้อยเอ็นดูเอ็นดู
เนี่ย คือคือตัดภาพไปเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้คือกำลังกินอย่างอร่อยเลย
<chuckles> ค่ะ ก็ ใช่ไม่รู้สึกรู้สาเลยนะ
แต่พอสุดท้ายกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยขึ้นมาทันทีหน้าบวมตุยเลยนะฮะ
โหแก้มป่องตุยเลยนะคะ
คือคลิปนี้คุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่ต้องบอกว่าจะน่ารักหรือว่าน่าเอ็นดูดีนะกับคลิปที่มีการแชร์กันใน TikTok หลังจากที่มีการให้กำลังใจน้องหมาตัวนี้ครับคือเขาบอกว่าแนะนำเนี่ยเขาบอกผึ้งเนี่ยมันไม่ใช่ของกิน
ค่ะ ใช
อย่าไปกิน่เลยแต่อย่างที่บอกไปครับว่าน้องสุนัขตัวนี้อาจจะกินจนลืมความเจ็บปวดไง
อื
อร่อยจัด
ม
แต่ทีนี้เองฮะในภาพนี้ที่มีการโชว์คลิปขึ้นมาสองคลิปนี้เป็นภาพตัดต่อขึ้นมาแต่หลายคนเองก็ตาดีครับบอกว่าเอ๊ะน้องสุนัขสองตัวนี้เนี่ยน้องหมาตัวนี้มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางมันเหมือนจะเป็นคนละตัวกันเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับคือจริงๆแล้วจะตัวเดียวกันหรือไม่ตัวเดียวกันก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักของสัตว์โลกที่
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะอืม ใช
นำมาให้ทุกคนได้ดมได้ชมกันด้วยเหมือนกันนะฮะ
่ ใช่แต่ก็ต้องสังเกตนะว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ ตอนที่น้องกินเนี่ยน่าจะห้ามนะ เพราะว่าสงสารคือจริงๆผึ้งนะคะคุณผู้ชมมันมันเป็นมันมีเหล็กในที่มันมีพิษอยู่ข้างในใช่
อืม จริง มันมีเหล็กในมันสามารถต่อยได้ไง
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์เนี่ย คือผึ้งมันก็ไม่ได้สนใจ มันก็คือมีปล่อยเหล็กในได้ทั้งหมดเลย
อีกมุมหนึ่งคือคนอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปห้ามหรือเปล่าเพราะถ้าเข้าไปห้ามปุ๊บก็กลัวอาจจะตัวเองโดนต่อยด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือถ้าสมมติว่าเราห้ามได้กันได้ก็อย่าให้เขาไปทานอะไรแบบนี้เลยดีก่ว่านะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช เพราะว่าสัตว์นะคะก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันอะก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ครับผมเอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูประเด็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งหน่อยที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อนเงินในแหล่งที่เที่ยวเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คลิปไวรัลที่ถูกแชร์กันแล้วก็ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับหนุ่มคนหนึ่งครับที่เขาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่เชียงราย
ค่ะ อา
แล้วก็มีการเอาสกอตเทปเนี่ยแปะเงินแล้วก็แปะตามป้ายต่างๆเอาไว้นะครับหลายคนเองก็ออกมาพูดถึงบอกว่าเฮ้ยได้เงินจริงๆบางคนครับก็เป็นกระแสดราม่าบอกว่าเฮ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่มันไม่มีการซ่อนเงินจริงๆหรือเปล่านะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับภายหลังจากที่ทางด้านของนายเตชสิทธิ์เมืองวงครับเป็นชาวจังหวัดเชียงรายผู้ที่โพสต์คลิปดังกล่าวนี้ขึ้นมาครับเขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาทำเล่นๆคือเขาทำคลิปคอนเทนต์แบบนี้ครับคือแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปแปะตามแปะที่สกอตเทปแล้วก็แปะตามป้ายต่างๆถือว่าเหมือนเป็นจุด
ค่ะ ค่ะ อา
checkpoint ให้คนที่เขามาท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาตามรอยแล้วก็ได้เงินเหล่านี้ไปนะครับ
ค่ะ อืม
คือจริงๆแล้วคุณเตชสิทธิ์เองเนี่ยเขาทำเพจเกี่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวที่เชียงรายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
พอจังหวะนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ครับคนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยต่อมาก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้ครับเป็นการคลิปซ่อนเงินแบบนี้ทำให้คนเนี่ยมาติดตามแล้วก็มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายกันเยอะแยะมากมายส่วนตัวเขาเองเนี่ยคือเขาชื่นชอบในการท่องเที่ยวอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่อย่างที่บอกไปคลิปนี้เองนะมีคนดูเกือบห้าล้านคนแล้วด้วยนะฮะ
อา ใช่ คือถ้าเขาทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นความชื่นชอบของเขาด้วยนะคะ
อืม
ก็คืออย่างนายเตชะสิทธิ์เนี่ยเขาก็บอกอีกว่าเขาเอาเงินไปซ่อนตามสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะไม่ได้มีจำนวนเงินที่เยอะแยะมากมายสักเท่าไหร่บางที่
อา
บางที่เนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยบางที่เนี่ยก็หลักพันตามกำลังตนที่มีนะคะ
ครับ
ก็คือไม่ได้มีการให้อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็คือตนเนี่ยไม่เคยนับด้วยว่าเอาไปซ่อนกี่ที่เวลาไปแต่ละที่ต่างๆเนี่ยคือเอาไปซ่อนตามใจชอบเลย
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นความสุขนะคะ
ใช่
ไม่ได้มีเงินมากเท่าไหร่ก็แบ่งเอาไปใช้กันดีกว่า ก็คือถือว่าเป็นความชอบ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์อะไรแต่อย่างใด และไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ตัวเองเนี่ยก็ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็ได้นำเงินเอาไปซ่อน แล้วก็เลยไปซ่อนตามสถานที่ต่างๆ เวลาภรรยาว่างเนี่ยก็จะไปช่วยถ่ายคลิปด้วย คือมันมีบางคลิปนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยเอาเงินไปซ่อนแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ก็มีหรือบางคลิปเนี่ยที่ภรรยาว่างก็ไปถ่ายให้ก็มีตามที่ลงเนี่ยอาจจะมีมากกว่าที่ลงไปก็ได้ที่เอาไปซ่อน
ครับ อืม อาก็มี ครับ ใช่
ส่วนตัวของเขานะคะทำธุรกิจเช่ารถยนต์อยู่ด้วยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเงียบ จึงอยากหาคอนเทนต์เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาเที่ยวเยอะๆให้คนออกมาตามรอยว่าเอ๊ะเราไปสถานที่นี้เราเอาเงินไปซ่อนที่นี่นะ
ใช่ คือ คือนัยหนึ่งอะก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแหละที่ทำให้คนมาท่องเที่ยวในจังหวัดเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่อย่างที่บอกไปว่าว่าคลิปนี้หลังจากที่มีการเผยแพร่ออกมาดราม่ามันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นการสร้างคอนเทนต์ไม่มีการซ่อนเงินจริงหรอกแต่คนที่เขาไปตามรอยเนี่ยเขาได้เงินจริงๆ
อืม ค่ะ
ก็มีการทักมาขอบคุณคุณเตชะสิทธิ์เหมือนกันนะครับ
อา
โดยคุณเตชะสิทธิ์เองก็บอกกลับไปเหมือนกันว่าเออตรงช่วงนี้เองเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
เงินที่ได้ไปเนี่ยก็ใช้กันแบบระมัดระวังหน่อยละกันใช้สำหรับเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แต่อย่างที่บอกไปครับมีคนมาเข้ามาโจมตีเขาเยอะมาก เขาก็บอกว่าเขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้ดีกว่า
ค่ะ
ขอให้คนที่เขาไปและเขาได้เงินจริงๆเนี่ยเป็นคนตอบคำถามให้แทนนั่นเองนะครับก็เลยถือว่าเป็น่เรื่องน่ารักน่ารักละกัน
ใช อืมไม่อยากให้ใครเครียดนะ
ในการที่แชร์ออกไปแบบนี้ถูกต้องนะก็เอาถือว่าเป็นถ้าจะมองเป็นมุมคอนเทนต์ก็สามารถมองได้ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์ละกันที่ทำให้คนเนี่ยหันมาเรื่องของการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่คือถ้ามองว่าเป็นคอนเทนต์นะคะคุณผู้ชม ก็ไม่ได้คอนเทนต์เพื่อประโยชน์กับเราคนเดียว
ใช
แต่ว่าเป็นคอนเทนต์เพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่ต่างๆ
่
คือเขาไปหลายจังหวัดเลยนะคะ
ใช่นะฮะ
ไม่แค่ที่เชียงรายเท่านั้น คือไปเชียงใหม่ก็ไปอ่ะคนที่อยู่เชียงใหม่ก็อาจจะหลังจากที่อยู่บ้านมานานอ่ะไปท่องเที่ยวหน่อยเพื่อไปตามหาเงินต่างๆ
เชียงใหม่ก็ไป อืม
คือบางคนอาจจะไม่ได้มีจุดประสงค์ตรงนี้แหละแต่ก็คือด้วยความที่บางคนอาจจะไปอ่ะเราเจอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นความตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งในการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ ไปท่องเที่ยวแหละ อืม ใช่นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูที่จังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านกันเลยนะคะ หลังจากที่มีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะเขาพบดอกไม้ประหลาดคล้ายๆกับเศียรพญานาคค่ะ
อืม
ใช่แล้วคือชาวบ้านเนี่ยต่างมามุงดูขอเลขเด็ดกันแบบฮือฮากันเลยนะคะ
เออ โอ้โฮ งี้เพราะฉะนั้นงานนี้ผ้าสามสีธูปเทียนต้องพร้อม
มาแน่นอนค่ะ พร้อมกับบอกเลขเด็ดด้วยนี่นะคะ คุณผู้ชมที่บ้านของนายวัฒนชัยยาคำค่ะ อายุ หกสิบ ปี อยู่ที่บ้านบุนอกอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีชาวบ้านต่างพากันล่ำลือค่ะ บอกว่าพบดอกไม้ประหลาดคล้ายกับเศียรพญานาคนี่นะคะ ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยก็คือคล้ายอยู่นะ
ครับ เออก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ
ก็คล้ายกับเศียรพญานาคนะคะ ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะคือภายหลังเนี่ยก็ระบุว่าต้นไม้นี้เนี่ยชื่อว่าต้นกระบุกค่ะ ลักษณะของมันเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับเศียรพญานาคนี่มีเลขเด็ดด้วยนะคะคุณผู้ชมเลขเด็ดเนี่ยก็คือไปเดี๋ยวเราจะย้อนภาพให้ดูกันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวใจกันเย็นๆนะคะใจเย็นๆกันนิดนึงอ่ะเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าพบสิ่งของแปลกประหลาดเหมือนกัน
ครับ อาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ำกันให้อีกทีหนึ่งนะ
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวก็เลยมาพร้อมกับหมอไสยศาสตร์ค่ะมาทำพิธีขอโชคลาภแน่นอนว่าชาวบ้านเนี่ยไม่พลาดแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามมากันพร้อมเพรียงโดยไม่ได้นัดหมายด้วยนำเครื่องสักการะมาทำพิธีในช่วงกลางดึกนะคะพร้อมกับนำธูปจุดเสี่ยงทายบอกกล่าวเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางทำพิธีขอโชคลาภนั่นเองค่ะ
อืม อา ครับผมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้เลยครับธูปเสี่ยงทายที่เห็นอยู่นะฮะคือ
ค่ะมาแล้วนะคะเลขเด็ด
เจ็ สี่เก้า ครับ หลังจากที่มีการจุดกันไป
ค่ะ
และที่สำคัญบ้านเลขที่หลังนี้ครับ ก็คือบ้านเลขที่ สองสองเก้า อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันคุณผู้ชมครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ใกล้แล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
ใกล้ใกล้หนึ่งมิถุนายนนี้แล้ว
ย้ำกันอีกทีนึงฮะ ธูปเสี่ยงทายนะฮะ เจ็ดสี่เก้า หมายเลขบ้านของเขานะครับ คือ สองสองเก้า นั่นเองนะครับ
โอ้โฮ ด้านนายวัฒนชัยเจ้าของบ้านนะคะ ก็บอกว่าช่วง หกโมงเย็นนี่แหละ ตนก็เดินเข้าไปในสวนบริเวณบ้านตามปกติเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยก็คือสังเกต เอ๊ะ เห็นดอกไม้แปลกประหลาด
เอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆอยู่
ใช่ คือปกติแล้วเนี่ยคือต้นกระบุกเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะแบบนี้แต่ทำไมต้นนี้เนี่ยมันถึงมีลักษณะที่คล้ายๆกับเศียรพญานาค
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เออ มันน่าจะเป็นโชคลาภของเราหรือเปล่านะคะ
ครับ
แล้วก็ก็เลยให้เล่าตอนแรกเนี่ยคือเขาก็ไปเล่าให้กับชาวบ้านฟังก่อนแน่นอนนะคะ ชาวบ้านก็เลยพากันมาดูเลยค่ะ แห่กันมาขอเลขเด็ดแบบนี้ รวมถึงจุดธูปขอโชคลาภกันด้วยก็
เอา
ขอให้เฮงๆนะคะ ชาวปราจีนบุรีเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช่นะครับรวมถึงใครที่เห็นข่าวนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับอ่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นศิลปินชาวฟิลิปปินส์ครับ
ค่ะ
ที่เขามีไอเดียหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า เขามีการค้นพบคุณผู้ชมครับ ค้นพบผ้าใบผืนใหม่ จะเป็นอะไรเดี๋ยวลองดูภาพนี้กันฮะนี่เดี๋ยวดูภาพกันครับ
ค่ะ
นี่ตอนแรกเขามีการวาดแบบนี้ฮะ
โอ้โฮ
คือสิ่งที่เขาวาดนะ
ค่ะ
ศิลปินคนนี้ครับ ชื่อว่าโกรดิยาเบสครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวฟิลิปปินส์ แต่หลังจากภาพนี้ลองดูภาพนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นภาพวาดหรือเปล่าคะ?
เนี่ยจริงๆคือเขามีการเอาแบบว่าตัวเองเนี่ย
ตัวเองเลย ตัวคนเลยเหรอคะ?
ตัวเองเลยฮะคือตัวหน้าของเขาเองเลยเนี่ยผ้าใบผืนใหม่เนี่ยคุณผู้ชมครับเขามีการวาดหน้าของตัวเองลงไปแบบนี้ครับ
ค่ะ โอ้โฮ
คือต้องบอกนะย้ำนะว่าตัวเธอเป็นคนวาดตัวเองนะฮะ กับการมองกระจกแบบนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อยๆวาดเกลี่ยสีไปเรื่อยๆครับ จนกลายเป็นเหมือนกับวิวที่อยู่ด้านหลังแบบนี้เลย คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปว่าช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า ทำให้คนเองไม่ไปท่องเที่ยว
ค่ะ อา
ไม่เดินทางไม่อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ศิลปินคนนี้ครับเขาก็เลยใช้ไอเดียนี้ผุดไอเดียนี้ขึ้นมาในการไปท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็ทำการวาดหน้าของตัวเองขึ้นมาครับ เพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาติแบบสุดๆเลยถือเป็นอีกหนึ่งทางก็คือเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ เออถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวแบบใหม่เลยนะคะ ถ้าใครที่เห็นหน้าเธอบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย คือต้องไปตามรอยเลยนะแล้วเธอวาดได้เหมือนมากจริงๆเธอเป็น
ใช่ ก็โหใช้เวลานานขนาดนี้ สี่ถึงหกชั่วโมงต่อการวาดหนึ่งครั้งนะฮะ
ค่ะ บางคนต้องบอกเลย สิบ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วัน สอง วันก็วาดไม่ได้แบบนี้
คือหลายหลายคนตั้งคำถามต่อฮะบอกว่าวาดเนี่ย สี่ถึงหก ชั่วโมง แล้วตอนล้างล่ะฮะจะกี่ชั่วโมง
ค่ะ ใช่ คือเรื่องนี้เนี่ยเธอบอกว่าการวาดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
โดยเฉพาะบางสถานที่เนี่ยคืออยู่กลางแจ้งใช่ไหมคะ แสงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแสงที่ลอด่ผ่าน
ใช
ทำให้เงาแล้วก็มุมตกกระทบต่างๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา วาดถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงอะเริ่มสมมติว่าเริ่มวาดบ่ายโมง พอตกเย็นปุ๊บแสงก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับ ใช่
โดยเธอบอกว่าถ้าแสงเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย เธอจะต้องเอาสีเนี่ยมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนสีบนหน้าด้วยถ้ามันมืดลงจากที่มันสว่างก้อนเมฆอาจจะมีการสว่าง
ม อืม
ถ้ามันมืดลงก็ต้องทาให้สีเข้มขึ้น
ใช่ ก็ต้องมีการเกลี่ยสีใหม่แหละ
ถือว่าเป็นความพยายามของเธอด้วยนะคะ กว่าที่จะวาดออกมาแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ เธอก็เคยเป็นไวรัลมาก่อนค่ะ สร้างผลงานมากมายนะคะ หนึ่งนั้นก็คือ เอ่อ One with Neutral ค่ะ โดยเธอกล่าวว่า primer เนี่ยต้องลงถึง สอง ชั้นด้วยกันเพื่อไม่ให้ผิวระคายเคือง
อืม ครับ
ต้องยอมใจเธอจริง ๆ เลยนะก่อนที่จะลงอะไรเนี่ย
ยอมจริงนะ
แล้วบางทีนะคะ เราไปยืนแค่ยืนอ่ะก็เมื่อยแล้ว หนึ่งถึงสองชั่วโมง
ใช
แล้วยืนไม่พอวาดหน้าตัวเองอีกส่องกระจกไปด้วย
่
ดูแสงตกกระทบไปด้วย ถือว่าเป็นความพยายามแล้วออกมาได้แบบน่าชื่นชมมาก ๆเลยนะคะเหมือนมาก
เออ
แม้กระทั่งแสงแดด ท้องฟ้าทุ่งนาต่างๆ เนี่ยคือเหมือน
คือกลมกลืนไปหมดเลยอะ
กลมกลืนไปหมดเลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยมีผู้ติดตามมากมากมายเลยถึงหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ Instagram YouTube ก็มีคนติดตามเธอเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนอกจากนี้นะคะ
เชื่อว่าหลังจากนี้คงเยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ
เธอเนี่ยก็ได้มีการสอนแต่งหน้าแบบมากมายอีกด้วยนะคะ ทั้งใน TikTok หรือว่า YouTube ก็ไปติดตามกันได้ค่ะ
ใช่นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ กับเธอคนนี้โกรดียาเบสนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีชาวฟิลิปปินส์ครับเอาละครับ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับไปดูเรื่องของการลงพื้นที่กันหน่อยครับ เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขในประเทศเราติดตามช่วงหน้าครับ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่น ๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของระบบสาธารณสุขในบ้านเรากันนะครับเมื่อวานนี้เราได้มีการติดตามนะครับการลงพื้นที่นะครับของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาครับที่เดินทางไปพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งในวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับกับการติดตามการถ่ายโอนนะครับภารกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันครับ
ใช่ค่ะพี่ยศโดยวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะนำโดยนายแพทย์เจตศิรธารานนท์ประธานคณะกรรมการการสาธารณสุขวุฒิสภา พร้อมคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งน้ำร้อนนะครับมีการให้บริการสุขภาพประชาชนครับในระดับปฐมภูมิในพื้นที่ซึ่งอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรวมแปดแห่งครับให้บริการครอบคลุมประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงแรงงานต่างด้าวซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานตามฤดูกาลซึ่งการดำเนินงานนะครับพบปัญหาความขาดแคลนด้านบุคลากรและก็งบประมาณแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับภาคเอกชนในพื้นที่ครับก็ได้มีการให้การสนับสนุนนะครับทางด้านงบประมาณและก็เครื่องมืออุปกรณ์ครับจึงทำให้สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างมากโดยในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับมีภารกิจหลักนะครับในการตรวจคัดกรองการดูแลผู้ป่วยที่กักตัวโดยการดำเนินงานร่วมกับท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยครับ
สำหรับประเด็นเรื่องการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอโป่งน้ำร้อนไม่มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะแจ้งความประสงค์ที่จะถ่ายโอนไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนื่องจากว่าระบบการถ่ายโอนยังไม่ชัดเจนและมีความกังวลเกี่ยวกับความก้าวหน้าในวิชาชีพโดยยังมีความเชื่อมั่นนะคะว่าการบริหารจัดการภายใต้กระทรวงสาธารณสุขอีกทั้งภาคเอกชนในพื้นที่ให้การสนับสนุนดำเนินการด้วยดีและยังไม่แน่ใจว่าการถ่ายโอนไปแล้วจะดีหรือไม่โอกาสนี้ค่ะคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาได้ให้กำลังใจต่อการปฏิบัติงานของบุคลากรในพื้นที่และมีความห่วงใยต่อการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะควรที่จะเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเพื่อรองรับการเปลี่ยนถ่ายภารกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำให้เกิดการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพนะคะบุคลากรมีความมั่นคงในวิชาชีพและประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งถือว่าเรื่องของสาธารณสุขเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการตอบโจทย์ขั้นพื้นฐานของประชาชนในพื้นที่ทุกๆพื้นที่ด้วยเหมือนกันเป็นการที่มีการโอนย้ายแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการที่จะทำให้การบริหารงานหรือว่าการที่จะส่งนโยบายไปถึงเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นในการดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับเราไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวองค์กรเพื่อสังคมกันบ้างนะครับอย่างสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าครับซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีการจัดการประชุมครั้งที่สิบหกนะครับซึ่งงานนี้ก็ได้มีการเปิดตัวนายกนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการบริหารทีมใหม่ครับที่จะมาดำรงตำแหน่งนะครับในวาระปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ
โดยวันที่ ยี่สิบสี่ โดยวันที่ค่ะ
ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาครับทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้านะครับได้มีการจัดการประชุมครั้งที่สิบหกขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโดยมีซอนเชียนยุพเยานะครับเพียรพานิชพรครับนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าเป็นประธานการประชุมด้วยนะครับ
โอกาสนี้นะคะยังได้เปิดตัวนายกสโมสรซอนต้าเก้าคนใหม่ค่ะซอนเชียนนุชนภาวงเจริญศิลป์ซึ่งจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนซอนเชียนยุพเยาเพียรพานิชพรนะคะซึ่งจะหมดวาระในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะรวมไปถึงซอนเชียนวาสนาทิพย์สุวรรณนายกรับเลือกพร้อมคณะกรรมการบริหารทีมใหม่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่วาระบริหารในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยโดยจะมีการพิธีนะคะสถาปนานายกค่ะคณะกรรมการบริหารและสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
สำหรับสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าครับเป็นหนึ่งในสโมสรซอนต้าในประเทศไทยครับที่ได้รับการสถาปนาเป็นคลับลำดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ของสโมสรซอนต้าสากลครับเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็มีผลงานด้านการบริหารและการช่วยเหลือสังคมมามากมายจากความร่วมมือร่วมใจครับของมวลสมาชิกนะครับซึ่งสอดคล้องกับอุดมการณ์เป้าหมายและนโยบายของซอนต้าสากลด้วยนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่ส่งต่อนะครับในการช่วยเหลือพัฒนาสังคมให้มีความมั่นคงแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องกีฬานะคะเพิ่งการเพิ่งจบการแข่งขันไปหมาดๆค่ะเมื่อวานนี้นะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยด้วยนะคะที่คว้าเหรียญรางวัลมาให้กับคนไทยค่ะ
ใช่ครับและอีกหนึ่งสมาคมกีฬาครับที่ประสบความสำเร็จนะครับได้เหรียญมาเยอะแยะมากมายนะครับกับการแข่งขันซีเกมในปีนี้ครับก็คือสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยครับที่มีการกวาดเหรียญมามากมายเลยด้วยครับ ซึ่งในส่วนของผู้สนับสนุนหลักครับอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็ได้ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยครับที่สามารถทำผลงานนะครับได้ถึงห้าเหรียญทองสี่เหรียญเงินและก็สามเหรียญทองแดงด้วยนะครับ
โดยแบ่งการเป็นประเภทต่อสู้นะคะทำผลงานได้ห้าเหรียญทองค่ะสามเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงประเภทภูมิเซ่นะคะทำผลงานได้หนึ่งเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดงค่ะ
ใช่นะครับซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจครับของคนไทยนะครับและก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่นอกจากจะทำให้คนไทยมีบ้านแล้วนะครับยังทำให้ประเทศไทยได้มีเหรียญทองนะครับจากกีฬานักกีฬาเทควันโดอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่โอ้โหลุ้นกันเยอะแยะมากมายดูเดือดนะฮะ
ค่ะ ดุเดือดมากๆเลยเมื่อวานนี้คือลุ้นหน้าจอวีทีหน้าจอคอมเลยนะคะก็ถือว่า
อืม แต่ที่สำคัญนะฮะยังไงก็แสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยทุกๆท่านด้วยนะครับที่คว้าเหรียญในการแข่งขันปีนี้มาเป็นครองมาที่ไปอ่ามาได้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนะคะที่สนับสนุนให้คนไทยทุกๆคนนอกจากจะทำให้คนไทยมีบ้านแล้วก็ยังสนับสนุนนักกีฬาไทยของเราเนี่ยไปคว้าเหรียญรางวัลในต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ เหรียญ ใช่แล้วนะครับเอาละฮะถ้าอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ก็เรื่องของฝนฟ้าเองก็ตกกันเยอะพอสมควรเหมือนกันเรื่องของการเดินทางก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพิ่มแผนการเดินทางกันนิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะไม่งั้นคุณอาจจะไปสายกันได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ